นั่นก็คือรูปแบบแรกจะเป็นประเภทภาษาไทย หรือภาษาถิ่น หรือภาษาอีสานค่ะ รูปแบบที่ 2 เป็นประเภทภาษาอังกฤษ และรูปแบบที่ 3 เป็นประเภทภาษาจีนค่ะ ในรูปแบบที่ 1 และรูปแบบที่ 2 ค่ะ จะมีน้องๆเข้าแข่งขันนะคะ แบ่งออกเป็น 2 ระดับ นั่นคือระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษา ส่วนรูปแบบที่ 3 นะคะ ภาษาจีนนั้นจะมีน้องๆเข้าแข่งขัน 3 ระดับ นั่นคือระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษา และระดับอุดมศึกษาค่ะ ในโอกาสนี้ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีค่ะ ได้ให้เกียรติมอบรางวัลนะคะสำหรับการแข่งขันนักเล่าเรื่องเมืองโคราช หัวข้อรอยยิ้มแรกที่โคราชเมื่อดอกไก่โอกทองพันดุล เบ่งบานในพระราชหฤทัยขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนายแพทย์วรรณรัตน์ชานุกูลนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาค่ะ ภาษาไทยหรือภาษาถิ่น หรือภาษาอีสานนะคะ จะประกาศรางวัลจากระดับการแข่งขันนั่นคือระดับประถมศึกษาเป็นลำดับแรกค่ะ สำหรับรางวัลนักเล่าเรื่องดาวเด่นค่ะ น้องที่ได้รับรางวัลนี้จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 500 บาท พร้อมถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรค่ะ นักเล่าเรื่องดาวเด่นระดับประถมศึกษา ประเภทภาษาไทยภาษาถิ่นหรือภาษาอีสาน ขอแสดงความยินดีกับ เด็กชาย กิตติคม ขึ้นสันเทียโรงเรียนโนนไทยค่ะ เด่นของเรา จะได้รับเงินรางวัลและถ้วยรางวัลพร้อมเกียรติบัตรนะคะ ซึ่งทางด้านของเงินรางวัลหลังจากประกาศรางวัลเสร็จสิ้นแล้วนั้นนะคะ จะให้คุณครูผู้ฝึกสอนได้มาติดต่อรับเงินรางวัลกับทางเจ้าหน้าที่อีกครั้งนะคะ หนุ่มน้อยยังคงรอรางวัลศิลป์แห่งเรื่องเล่านะคะ ซึ่งจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 500 บาท พร้อมถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรค่ะ รางวัลศิลป์แห่งเรื่องเล่าระดับประถมศึกษา ประเภทภาษาไทย ภาษาถิ่นหรือภาษาอีสานค่ะ ขอแสดงความยินดีกับ เด็กหญิง พิมลพัฒน์ผินสูงเนินจากโรงเรียนอนุบาลอัชราค่ะ รางวัลศิลป์แห่งเรื่องเล่าน้องพิมลพัฒน์ผินสูงเนินนะคะ ยินดีด้วยนะคะ เป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ค่ะ ซึ่งจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 800 บาท พร้อมถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับประถมศึกษา ประเภทภาษาไทย ภาษาถิ่นหรือภาษาอีสาน ขอแสดงความยินดีกับ เด็กหญิงคุณพัฒน์เพชรล้ำโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมาค่ะ ยินดีด้วยนะคะ น่ารักมากๆ เก่งมากๆเลยค่ะลูกไปค่ะ เป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งซึ่งจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 1,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประถมศึกษาประเภทภาษาไทย ภาษาถิ่น หรือภาษาอีสานขอแสดงความยินดีกับ เด็กหญิงทานทองอุไรธรากุล โรงเรียนเตชวิทย์ค่ะ เพื่อนๆดีใจมากเลยนะคะ น่ารักมากๆยินดีด้วยนะคะลูก นอกจากท่านจะได้มอบรางวัลแล้วยังได้ร่วมพูดคุยให้กำลังใจเด็กๆด้วยนะคะ คราวนี้มาถึงรางวัลชนะเลิศค่ะสำหรับรางวัลชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 1,500 บาทพร้อมถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรค่ะ รางวัลชนะเลิศระดับประถมศึกษาประเภทภาษาไทยภาษาถิ่นหรือภาษาอีสาน ขอแสดงความยินดีกับ เด็กชายจิรกรชายพิมายโรงเรียนมารีวิทยาค่ะ น่ารักจังเลยลูก มาค่อยๆขึ้นเวทีนะครับ เก่งมากๆนะคะ และขอเรียนเชิญเด็กๆอีกทั้ง 4 คนนะคะ ร่วมถ่ายภาพรวมด้วยกันอ๋อโอเค เดี๋ยวเด็กๆยืนรอก่อนแล้วเดี๋ยวเราถ่ายภาพรวมใหญ่ทีเดียวเลยเนาะโอเคครับหนุ่มน้อย เดี๋ยวหนุ่มน้อยไปยืนรอกับเพื่อนๆนะคะระดับประถมศึกษานะคะสำหรับประเภทภาษาไทยภาษาถิ่น หรือภาษาอีสานถัดไปเป็นระดับมัธยมศึกษาค่ะ สำมัธยมศึกษานะคะมาถึงรางวัลแรกนั้นนะคะเป็นรางวัลนักเล่าเรื่องดาวเด่นค่ะ ซึ่งจะได้รับเงินรางวัล 500 บาทพร้อมถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรรางวัลนักเล่าเรื่องดาวเด่น ระดับมัธยมศึกษานะคะหรือปวช ประเภทภาษาไทยภาษาถิ่นหรือภาษาอีสานขอแสดงความยินดีกับ นางสาว ฐานิตาบวชสันเทียจากโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ค่ะ ยินดีด้วยนะคะลูก ถัดไปค่ะเป็นรางวัลศิลป์แห่งเรื่องเล่านะคะเงินรางวัลมูลค่า 500 บาท พร้อมถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรค่ะ รางวัลศิลป์แห่งเรื่องเล่า ระดับมัธยมศึกษาหรือปวช ประเภทภาษาไทยภาษาถิ่นหรือภาษาอีสาน ขอแสดงความยินดีกับ นายศิวกรกลายกลางจากโรงเรียนบุญวัฒนาค่ะ ขออนุญาตให้ตัวแทนจากบุญวัฒนา ขึ้นรับรางวัลด้านบนเวทีแทนนะคะเอานะคะ
ตัวแทนครับ
ยินดีด้วยกับน้องศิวกรกลายกลางจากโรงเรียนบุญวัฒนานะคะขออนุญาตให้ตัวแทนได้ขึ้นรับรางวัลแทนนะคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกรับเลยทั้งคู่เลยมายืนด้วยกันขึ้นมาแล้วน่ารักนะคะปรบมือยินดีให้กับน้องศิวกรด้วยอาจจะไม่อยู่ในพื้นที่แล้วนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนๆขอบคุณค่ะ ถัดไปค่ะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ค่ะซึ่งจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า800 บาทพร้อมถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ระดับมัธยมศึกษาหรือปวชประเภทภาษาไทยภาษาถิ่นหรือภาษาอีสานขอแสดงความยินดีกับ นาย ภูริพัฒน์ว่องวัฒนากูลจากโรงเรียนพิมายวิทยาค่ะ ถัดไปนะคะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ค่ะเงินรางวัลมูลค่า 1,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ระดับมัธยมศึกษาหรือปวชประเภทภาษาไทยภาษาถิ่นหรือภาษาอีสานขอแสดงความยินดีกับ นางสาวสุธิดาศรีนอกโรงเรียนบุญวัฒนา2ค่ะ มาลูกมาไม่เป็นไรขึ้นได้เลยเมื่อกี้เพื่อนจะเป็นตัวแทนให้ปรากฏว่าตัวเองได้รางวัลเองด้วยนะคะยินดีด้วยค่ะลูกมา โรงเรียนพี่โรงเรียนน้องค่ะบุญวัฒนากับบุญวัฒนา2นะคะ โรงเรียนพี่โรงเรียนน้อง ยินดีรางวัลชนะเลิศนะคะกับการประกวดนักเล่าเรื่องเมืองโคราช ซึ่งจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 1,500 บาทค่ะพร้อมถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรรางวัลชนะเลิศระดับมัธยมศึกษาหรือปวชประเภทภาษาไทยภาษาถิ่นหรือภาษาอีสานค่ะ ขอแสดงความยินดีกับ นางสาวพิมพิชชามานะเสถียรค่ะจากโรงเรียนสุรนารีวิทยาค่ะ ยินดีด้วยนะคะกับหนูแพนนะคะสุรนารีวิทยา พี่เบนจะบอกให้ว่าที่อยู่บนเวทีเนี่ยปีที่แล้วทั้งนั้นเลยนะคะมาแบบแข่งมาประกวดนะมาฝึกฝนพัฒนาความสามารถนะคะตั้งแต่ปีที่แล้วเดี๋ยวขออนุญาตอ่านเซตนี้นะคะมาเลยค่ะลูกน้องๆนะคะทั้ง10ท่านนะคะที่ได้รับรางวัลถ่ายภาพร่วมกันนะคะกับท่านประธานในพิธีนะคะสำหรับการประกวดนักเล่าเรื่องเมืองโคราชหัวข้อรอยยิ้มแรกที่โคราชเมื่อดอกไก่อกทองพันดุลเบ่งบานในพระราชหฤทัย ประเภทภาษาไทยภาษาถิ่นหรือภาษาอีสานนะคะระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาหรือปวช.